กะข้อ,อกหน้าใหญ่ไอเลอบอยู่ไก่เมนูว่าโอเคแล้วไม่เลยล้วนแล้วคอยติดตามจ้าควาใจยลาไก่ลักสู้จังวัดรวมวีไซระปุงซโีโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกคนนะครับขอต้องรับคุณผู้ชมทุกทุกคนก่อนเลยนะครับเข้าสู่รายการเที่ยวใจใหม่ไปกับฟิล์มครับ <S <S อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับว่าวันนี้เนี่ยฟิลพาคุณผู้ชมทุกทุกคนมาดูหนังตะลุงนั่นเองครับตอนนี้พี่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านหนังตะลุงอาจารย์สุชาติทรัพย์สินนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับคนดีสีเมืองนครน,น,น,นั่นเองนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมร,ราชนะครับวันนี้จะพามารู้จัก การทําหนังตะลุงแล้วก็จะพามาดูหนังตะลุงว่ามีความน่าสนใจยังไงแต่ตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างนี้ครับว่าทําไมพวกงานหนังแบบนี้นะครับเวลาไปอยู่ด้านหลังฉากแล้วก็มีไฟส่องมามันทําให้เป็นเหมือนพวกตัวเชิดเหล่านี้มีชีวิตขึ้นมาได้เดี๋ยวจะขอแอบเข้าไปดูด้านในก่อนเพื่อเจอผู้รู้นะครับเราได้ให้เขาเข้ามาแนะนำกับพวกเราด้วยครับ นักมาสการรับคุณเจ้าดเคอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ๊ะนี่นั่งอยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ยคนเดียวครับหนังตะลุงนายหนังใช้คนเดียวครับฮะเมื่อกี้ที่ผมดูอยู่ข้างนอกมีแค่คนเดียวคคนเดียวรับแล้วขอแนะนําตัวหน่อยครับชื่อชื่ออะไรครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับลูกชายนายหนังสุชาติทรัพย์สินนะครับชื่อวาทีทรัพย์สินโอ้โหแล้วก็คือว่าเมื่อกี้ที่ผมดู มีแค่คนคนเดียวฮะรเอาแล้วใครเปิดเพลงตีเครื่องดนตรีปกติการแสดงหนังตะลุงเนี่ยมีด้หนังหนึ่งแล้วก็มีเครื่องดนตรี5ชิ้นเขาเรียกเครื่องห้านะครับมีนักดนตรีห้าคนอ๋อแต่ว่านี่คนเดียวก็สามารถทําได้ครับแล้วมีหลายๆตัวละครก็คนคนเดียวฮะคนเดียวเลยครับเอ้ยแล้วมี2มือทาไมทํายังไงได้ก็เวลาเราคุยกันมันก็ก็จะมีจุดหยวกกล้วยไปคอยปักไว้อ๋อสมบัติราการกบพระคุณท่าน เอาไว้เพื่อความได้าของชายโอ้โหแล้วก็เสียงนี่สามารถเปลี่ยนเสียงได้หลายเสียงครับเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเล่นตัวหนังตะลุงกันผมอยากรู้ประวัติความเป็นมาหน่อยครับว่าหนังตะลุงนี่เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมีความประวัติความเป็นมาอย่างไรอะไรอย่างนี้ครับครับหนังตะลุงนี่เป็นศิลปะการแสดงของชาวใต้นะครับเขาบอกว่าหนังตะลุงนี่มีความเป็นมายาวนานโดยพวกครามจากอินดูจากอินเดียพวกอินดูพวกพลามอินดูพาเข้ามาตั้งแต่จัก สีวิชัยก็คือประมาณ1,200ปีถ้าบอกว่าแล้วร่องรอยที่ปรากฏหนังตะลุงชัดที่สุดก็คือการออกรูปพระฤาษีตัวนี้ครับตัวนี้บอกว่าไม่ใช่พระสงฆ์ของไทยพุทธเป็นเรื่องของนักบวชจากอินเดียนำเข้ามานะครับก็ให้เห็นว่าหนังตะลุงเล่นเรื่องลรามเกียนไป์ุแรกก็มั่นใจว่าหนังตะลุงมาจากอินเดียโดยพวกพรามนำเข้ามาครับก็คงเป็นอย่างน การละเล่นนะครับที่ทําให้เกิดความเพลิดเพลินของชาวใต้ของผู้ชมนะครับนี่คือตกทอดมาจากทางอาจารย์สุชาติเลยนะครับครับคุณพ่อเนี่ยเป็นครูพักรับจําไม่ได้มีอาจารย์สอนมาเหมือนผมเนี่ยผมเนี่ยพ่อสอนลูกแล้วก็เอาความรู้จากพ่อเนี่ยมาสอนลูกศิษย์สอนเพื่อนมโอ้ตอนนี้อาจารย์ก็มีเป็นโรงเรียนสอนด้วยครับทำเพียรพันทำบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับใครเข้ามาก็จะสอนให้มีความรู้เรื่องการเชิดหนังการเกศหลักหนังแล้วก็มี ที่พิพิธภัณฑ์ในความรู้ว่าร่องรอยหนังตะลุงที่ผ่านการแสดงนั้นมีมายาวนานขนาดไหนเรามีหนังตะลุงบนพิพิธภัณฑ์นะครับอายุมากกว่าประมาณ3 0 0ปีนะครับแล้วก็มีรูปหนังตะลุงจากประเทศเพื่อนบ้านทําเป็นมุมนานาชาติไว้นะที่นี่ก็ได้รับการการังตีจากททด้วยนะครับและที่นอกเหนือจากการละเล่นสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นโรงเรียนสอนด้วยละครับครับถ้าใครมาพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงนะครับมาแล้วเราได้รับรางวัลไทยแลนด์ทูสุมาวดจากการท่องที่วเป็น ประเทศไทยสาขานันทนาการและแหล่งเรียนรู้เนื่องจากว่าที่นี่เราจัดพิพิธภัณฑ์จัดบ้านเป็นมุมสามมุมมุมหนึ่งมุมของการแสดงหนังตะลุงอีกมุมหนึ่งมุมของการแกะสลักและก็อีกมุมหนึ่งคือเรื่องของการเรียนรู้ร่องรอยรูปหนังตะลุงแบบโบราณอยู่บนตัวพิพิธภัณฑ์โอ้โหอย่างนั้นวันนี้ผมจะขออนุญาตเดินชมแล้วอาจารย์ก็เป็นคนแนะนำดีเลยครับผมถึงแลครับที่ั่นเเราไปดูดีกว่าครับจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าหนังตะลุงเป็นยังไงครับครับผมเชิญครับ ี่กตัวพิพิธภัณฑ์นานนมีะโบรานอยู่เนี่ยแหละครับ ก็คือจัดบ้านในเขตนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเลยครับผมเชิญครับครับโอ้ัหเชิญครับข้างในมีรูปหนังเยอะแยะนะครับโบราณโอ้โหเยอะจริงๆครับครับผมเยอะมากครับนี่ตู้นี้หนังตะลุงสมัยสงครามโลกใช่สองเหรอฮะครับผมรูปหนังตะลุงนี่จะบันทึกเรื่องราวไว้ได้นะครับถ้าเราเรียนประสบการณ์เกี่ยวกับนโยบายของรัฐช่วงสมัยจ้าพลปอบอกว่า คนไทยต้องสวมหมวกใช้คําว่ามาลานําไทยออแล้วก็ผมว่าสวมหมวกคนไทยสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ถือผ้าเช็ดหน้าแต่สมัยยุคจอมพลปบังคับให้ผู้หญิงเนี่ยถือผ้าเช็ดหน้านออแล้วก็ูถือผ้าเช็ดหน้าไว้ด้วยออแล้วก็มียุคของการมีความเชื่อเรื่องฝฟา้เออาเรียไฝหางตาฝ้ารียบฝีปากเป็นตามตำนานว่ามีเสน่ห์นะครับอ๋อก็มันเล่ามาต่างๆเลยครับมันบันทึกไว้โดยเฉพาะเครื่องบินนะเครื่องบินลบโรทอ สมัยเขาเรียกเรือบินครับก็ไม่ใช่เครื่องบินเรือบินไทยเรือบินไทยนะครับอันนี้คืองานของไทยทั้งหมดนะฮะเขาเป็นงานที่ผ่านการแสดงมายุคนั้นนะครับเก็บรวบรวมมาจะเป็นคนไทยแก็กนะครับแล้วเวลาจัดแสดงนพิพิธภัณฑ์ให้ว่าขนมการแสดงหนังตะลงเนี่ยตัวแรกคือออกลูกพลูสี ันที่สองรูป,ประอีสวนแล้วก็รูปลายหน้าบดมาไว้ครูอ๋ออันนี้คือความเป็นมาคือว้าครูครับเป็นเป็นขนบของการแสดงหนังตะลุงทุกคณะที่เล่นแต่ต้องออกดูสีมาก,ก่อนอแล้วก็อันที่สองเป็นพะอีสวนอสองตัวนี้นักวิชาการบอกว่าเป็นรองรอยของของฮินดูทาไม่เชื่อว่านังตะลุงมาจากอินเดียที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับนอกจากนี้แล้วก็เห็นว่ารูปหนังตะลุงเนี่ย ก็ไม่กลรธมากอยเล่นจากๆบุ้มๆการละครหนึ่งนานมาแล้วมีเมืองอยู่เมืองเึ่กก็เป็นรูปของเจ้าเมืองนางเมืองมาเอกนางเองนะครับนอกจากนี้แล้วหนังตะลุงไม่ใช่มีเฉพาะในภาคใต้นะครับเจอในภาคกลางก็มีที่ราชบุรีที่เพชรบุรีนะครับเราเคยรู้จักหนังใหญ่วัดคนนอนภาคกลางนะครับเออผมก็เลยถามว่ามันแตกงไงกันนะครับหนังใหญ่ เขาบอกว่าเล่นอยู่นอกจอหลายคนเชิดหนึ่งคนเชิดหนึ่งตัวแต่นังตะลุงเนี่ยเล่นอยู่หลังจอหนึ่ง <1 S 1> คนเชิดทุกตัว<อ>นะครับเครื่อ oh. งดนตรีนักแตะลุงอยู่ในจออยู่หลังในหนังแต่เครื่องดนงตรีหนังใหญ่อยู่ข้างเวทีดูผู<ม>้ดูสามารถดูคนเชิดดูนักดนตรีไปพร้อมๆกันนะครับ บ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินนอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์ที่จะแสดงตัวหนังตะลุงและก็เครื่องดนตรีที่ใช้ในการเชิดหนังตะลุงแล้วยังมีการสาธิตการทําหนังตะลุงและสาธิตการเล่นหนังตะลุงให้กับผู้ที่สนใจได้ดูด้วยและครับที่ภาคใต้ในสามเหวัดชายแดนนะครับมีหนังตะลุงเรียกว่าวายังกุเลเป็นการละเล่น ของชาวไทยมุสลิมนะครับหน้าตาก็คล้ายๆกับรูปหนังของอินโดนีเซียเออเแต่ผมถามหน่อยทำไมหนังตะลุงต้องทำหน้าตาน่ากลัวครับจริงๆแล้วพระเอกนายเอกสวยงามแต่เราจะเห็นตัวดำๆนั่นคือตัวตลกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนใต้ดูแล้วตัวตลกแล้วดำๆหน่อยส่วนวัฒนธรรมของอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียเนี่ยร,รูปหนังตะลุงเขาเป็นหลักความเชื่อทางศาสนาอิสลามก็บอกว่า ถ้าทําเหมือนคนเนี่ยจะบาปห้ามทํารูปคนห้ามวาดรูปคนตามความเชื่อของศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นศิลปะของมุสลิมก็ค่อนข้างจะน่ากลัวดูดูน่ากลัวนะครับอันนี้ก็ใช่หนังวัวใช่หนังวัวครับใช่หนังวัวหนังควายเหมือนกันก็เหมือนหนังใหญ่เนาะครับหนังใหญ่แล้วที่ภาคอีสานครับนี่ได้มาจากขนแก่นอีสานก็มีนะครับเรียกว่าหนังประโมไทยนะครับหนังประโมไทยของภาคอีสานเนี่ย เขาบอกว่าได้รับอิทธิพลจากหนังทางภาคใต้เมื่อสมัยรัชกาลที่5คนภาคใต้ไปเล่นที่กรุงเทพแรงงานอีสานมาเจอที่ภาคกลางก็ไปเรียนแบบก็ไปเด่นแบบก็ได้ว่าหนังปรโมทไทยนะครับและนอกจากนี้แล้วยังมีรูปหนังตะลุงที่น่าสนใจคือทําไมเป็นตัวเล็กนิดเดียวเล็กมากในช่วงสงครามลูครั้งที่สองเหมือนกันครับนี่พอเกิดสงครามเนี่ยรัฐบาลบอกว่านายหนังห้ามเล่นห้ามแสดงหนังเลยเพราะเพราะบอกว่าการแสดงหนังตะลุงเนี่ยพอเริ่มแสดงปุ๊บเนี่ย คนจะมาดูนังตะลุงมากมอนการประชุมเหมือนการประชุมเลยคนหมู่เขาชอบมากรัฐบาลกลัวถ้าระเบิดลงเนี่ยจะตายหมู่ยังห้ามเล่นเลยทั้งช่างทั้งนายหนังแอบเล่นกันแอบเล่นตัวเล็กๆแอบเล่นกันะครับแต่เวลาโดนเงาแสงก็ก็จะใหญ่ขึ้นมาครับก็เลยมาแล้วก็นี่หนังตะลุงในประเทศเขมรประเทศเพื่อนบ้านก็มีนะครับเรียกว่าหนังสะเบ็ดนะครับนอกจากนี้ก็มีเครื่องดนตรีหนังตะลุงนะครับอันนี้เรียกจังหวะตะลุงเคยได้ยินไหมครับฟิ่์ได้ยินอยู่แล้วมุงมุง การหัวตะลุงนี่คือเกิดดนตรีเมือ่อ200ปีที่แล้วแล้วก็ว่านธรรมของถังน้ํามันประมาณ1,000ลิตรเลยนะเข้ามาในสังคม,มก็เอาถังถังน้ํามันมาทำเสียงมันดีขึ้นนะครับแล้วพัฒนาการของการใช้แสงนงังตะลุงในก่อนที่จะมีไฟฟ้าเนี่ยมันมีตะเกียงเจ้าพายุก่อนหน้านั้นมีไขมันสัตว์เป็นตะเกียงตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันเสียครับก็เอาท้ายตะเกียงมา เสียงมันดีขึ้นในเนี่ยส่วนนี้ส่วนนี้มามาทำนะครับปัจจุบันเข้าว่าทำการหลอกการหลอกเสียมันกังวานขึ้นปัจจุบันใช้ตัวนี้นะสมัยก่อนนี่ปัจจุบันแล้วครับปัจจุบันครับเมื่อกี้นี่พี่นี่เสียงนะอ้าวอ่าครับอ่าเลี้ยงให้เห็นว่าหน้าตามสงเป็นนะครับอ่าครับกังวานดีมากครับผมนะครับนี่เก่ลนันตรีของ สลีมหนังหนังตะลุงวายันคูเลยใช้คลื่อนตีแบบนี้เขาเรียกท่คลองเหมือนกันที่คล้องข่าววัวครับส่วนตัวนี้เรียกว่าแผงหนังครับเวลาไปแสดงต้องเก็บรูปหนังทุกตัวไว้ในแผงแล้วก็เอาไปพาไปแสดงมันมีกระเป๋าเนาะกระเป๋าเดินทางแบ่งหนังครับครับเครื่องดนตรีหนังตะลุงมีทั้งหมด5ชิ้นเรียกเครื่อง5มี1มึงมงองขั้วมงสองกลองตุ๊กสามกลองทัพครับสี่ชิงห้า ตีเป็นตัวให้ตื่นตีออโอ้โหยังมีหลายตัวเลยนี่คือล่องรอยตัวตลกนะครับหลายคนถามว่าตัวตลกทําไมอยู่หน้าตาประหลาดปุ้งปองเออทำไมผมบอกว่าถ้าหล่อเหมือนฟิล์มนี่เป็นตัวตลกไม่ได้ตัวตลกจะมีบทพิเศษขึ้นมานะครับเล่าฟิล์มอยากเป็นตัวตลกไหมให้คนจดจำนะแล้วก็ตอนนี้ตัวเจ๊กจ้งนี่เป็นชาวคนจีนที่เข้ามาในสังคมรับม้จขายเขียงหมูอยู่ อันนี้นุ้ยเท่งที่พิมถามหน้าตาเป็นอย่างไรนุ้ยเท่งผมให้สงสัยเลยเขาบอกว่าเท่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็หนูนุ้ยครับเท่งหนูนุ้ยเป็นคนจังหวัดสงขลาหนูนุ้ยมีอาชีพขึ้นต้นตาลนี่คือถือมีดบาดตาลเท่งนี่หาคุ้งปล่อยปูปลาในทะเลสาบสงขลาอยู่ก็คือว่าก็เป็นตัวตลกนั่นเองครับเป็นตตัวลกจะชอบคนเยอะมากชอบมากครับตัวนี้นี่ก็คือตัวไอ้แก้วไอ้ยอดทองเดี๋ยวจะเท่าไอ้ทองเนี่ย เขาบอกว่าย่ยอทองนี่เป็นสัญลักษณ์ของคนเมืองนครทาไมครู้จักชุมทางของชุมทองไหมเวลานั่งรถไฟมาเนี่ยสายใต้จะลงไปทางใต้สุดแล้วต้องมาแยกกันตรงที่ชุมทางของชุมทองอยอทองมีอาชีพขายหมากขายพลูอยู่ที่ชุมทางของชุมทองลักษณะของคนนครที่มีพูดจริงทําจริงเสียงดังฟังชัดนี่ครอบยอทองผมหยิกผมหยิกครับนครนะครับไอตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือผมมองว่าตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของความสมานสามัคคีคือบังสมมอ มุสลิมมุสลิมที่ออกจากมัสยิดแล้วก็เข้าวัดเลยเวลาทลําละหมาดเสร็จเดี๋ยวเรามาวัดมาช่วยไทยพุทธหุงข้าวเวลามีงานบุญต่างๆสมอจะมาหุงข้าวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างสันติไปกันครับผมว่าการวิธีการทำเขาแบบฉลาดคิดนะครับ เนี่ยมีไม้มาทําให้แบบเป็นกลไกทําให้ปากกระดิบได้พอไฟแสงปุ๊บเนี่ยเหมือนกับกระพริบตาได้ครับฝรั่งมาดูทําไมหนังตะลุงไทยเหมือนกระพริบตาได้มาดูเป็นเทคนิคแบบกลไงนะครับสุดยอดครับดูเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปไหนกันต่อไปมีอีกห้องตรงนี้ครับเดี๋ยวไปดูส่วนเรื่องของการแกะตังานตะลุงครับแล้ววันนี้ผมจะได้มีโอกาสได้ลองทำไหมครับมาที่นี่แล้วรับประกันว่า คนที่มาที่นี่หนึ่งก็งมีความรู้กลับไปสองต้องเช่ดหนังเป็นอยน่างร้อยหนึ่งตัวโอเคัครบครับ มาในส่วนของห้องแกะสลักหนังตะลุงอ๋อนี่คือห้องแกะสลักเลยเหรอครับแล้วก็ก็จะมีงานที่เอาไว้จําหน่ายด้วยของเท่อกลึกครับว้าวสวัสดีครับครับสวัสดีครับน้องกุ้งน้องกุ้งนะครับพี่กุ้งอ่าเป็นน้องเสือภัยอ๋อครับอ่าอาจารย์เชิญนั่งเลยครับครับครับอ่าอาจารย์นั่งประกบพิมเลยครับได้ครับผมจะถามนะครับว่าอันนี้เนี่ยก็จากที่สังเกต คือผมก็เคยไปที่วัดขนอนมาแล้วครับมันเหมือนกันเลยเทคนิคการทําเหมือนกันครับคืองานหนังนี่คือการโอกหนังวิธีการเจาะห้ารูเป็นดอกการไวมีจุดคู่ช่องไฟไวนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างหนังแต่ลุงกับหนังใหญ่เหมือนกันเทคนิคการทำเหมือนกันนะครับครับแต่ที่สําคัญคือเวลาเราทําหนังเนี่ยเราต้องรู้เครื่องมือก่อนก็คือวัสดุวัตถุดิบก็คือหนังครับ สัตว์สองตัวรียกว่าตัวตุ๊ดตู่ตุ่นตู่ไปว้านอนเขาเรียกอะไรก็น่าจะอันนี้แหละแต่ว่าคนใต้ถ้าภาษาดินใต้เกเรียกว่าหมุกหมุกตอกนั่งหมุกตอกนั่งครับนี่นมีดแกะสลักมีดมีดแกะก็ทำจากใบเลื่อยตตดเลกสมัยก่อนเนี่ยเขาตีเหมือนกับตีดาบแต่ปัจจุบันนี่ใช้ใบเลื่อยดีกว่าง่ายกว่านะครับ ทำไปได้ดั้งเลยครับง่ายๆเลยนะแล้วก็มาตบาบเหรอฮะมารับด้วยหินเจียเจียรับเสร็จเรียบร้อยก็คมเลยครับผมอ่าครับตัวนี้เดี๋ยวแล้วคือเวลามันจะมีการการใช้เครื่องมือตัวตุ๊ตตูเนี่ยจะใช้เขียงไม้เนื้อแข็งเป็นหลองต่อส่วนเขียงไม้เนื้ออ่อนเนี่ยจะใช้มีดเกศสลักคือแรงงานในการทำเนี่ยเอาง่ายๆว่างานศิลปะทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความขยันในการนั่งทำความละเอียดด้วยความประณีตด้วย สมมติว่าการทํางานนี่มันอยู่ที่ว่าขนาดความพณนนี่ขนาดไหนนะครับไปดูหนังใหญ่มาแล้วตัวหนังใหญ่หนังวัวทั้งตัวทําเป็นเดือนนะครับหนังตะลุงก็เช่นเดียวกันบางตัวก็ทําเป็นอาทิตย์บางตัวก็ทำตัวตะลุกนี่ลายไม่ไม่ไม่เยอะมากก็ทำวันเดียวหนึ่งตัวแต่ถ้ารายละเอียดเยอะสี่ห้าวันต่หนึ่งตัวก็เลยได้ความยากง่ายนะครับกระบวนการทําหนังตะลุงนี่ยเดี๋ยวเล่ากันตอนสั้นๆก็คือเริ่มจากเตรียมวัตถุดิบเตรียมหนัง พอเตรียมน้งเสร็จขั้นที่2ก็คือเขียนลายถ้าเขียนไม่เป็นก็ใช้สีหลอกสีหลอกเอาเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วสเปรย์พ่นอันที่สากระบวนการแกะสลักเมื่อแกะเสร็จเอาไประบายสีก้านอะี่ครับดูนะนี่เป็นลูกช้างสองตัวครับลูกช้างแล้วไงต่อฮะอาจารย์พอระบายสีเสร็จเรียบร้อยก็นําไปฐาน้ํามันระบายสีเดี๋ยวนี้ใช้สีอะไรฮะตอนนี้ในในท้องตลาดในสังคมสามารถใช้สีเมจิก มาระบายก็ได้สีน้ำมันก็ได้แต่ไม่ดีเพราะว่าสีมันโลบเวลาหนังบิดงอสีมันแตกที่นี่เราใช้แบบโบราณก็คือเอาสีจากธรรมชาติเอาแก่นไม้ขนุนมาต้มมาสีเหลืองเิาขมินมาต้มเป็นสีเหลืองง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือเอาสีที่ใช้ผสมอาหารมาระบายได้เลยก็ติดนานหน่อยติดนานหน่อยแต่ติดไม่คงทนเท่าไหร่มีมีเทคนิคมีภูมิปัญญาไปใส่ก็คือเอาเหล้าขาวมาเติมเข้าไปแล้วฮะแล้วก็ ระบายจะซึมเข้าในเนื้อหนังภูมิปัญญานี้ได้มาจากคนสักสมัยก่อนทำไมอยู่จนตายก็บอกว่าหมึกกับเล้าก็รอเล้ามาเติมปุ๊บปรากฏว่าดีมากเออแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเลยนะขอทักทีได้ไหมมันไหนว่ามันจะง่ายครับมก็ไปตอกที่หนังใหญ่นี่ตอกไงก็ไม่ค่อยเข้าครับเขาเนี่ยก็ง่ายกว่าอ๋อแล้วเอาใช้เขียงเนี่ยฮะใช้เขียงไม้เนื้อแข็งใช้ไม้หยีไม้หยีกับเขียงไม้เนื้อแข็ง โอ้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับโอ้ง่ายมากอันนี้นีย้ำแบบโอ้โหแล้วตาไฟก็เหมือนกันเขาเรียกการเป็นช่องไฟครับเป็นช่องไฟก็ก็หลักการเดียวกันครึ่งหนึ่งเหมือนกันก็มันดูที่ว่าตอบแบบอะไรผมผมผมตองให้ดูนอ่านี่สมมุติว่าก็บอกว่าแบบเรียงกันก็ตอบอ่้เรียงกันแต่ว่าขวอนที่นํามุกขาดอก็เดขาดตรงนี้พอมุกเป็นลายดอก นี่เป็นลายดอกอ๋อนี่เป็นลายดอกน้องเนิ่มอัดูตนี้จะเห็นง่ายกว่าตัวโตจะง่ายครับครับโอ้แต่นี้ดูเหมือนง่ายครับเนี่ยอ๋อผิดด้านนะฮะโอ้สบายเลยงี้มันนิ่มอ่ะครับเป็นกว่าโอ้แต่ผมกะไม่ค่อยได้ครับครับนี่คือเป็นลายดอกครับนัคือต้องติดกจังสามอันนี้สามอันครับตอบหนึ่งสองสามโอ้สบายเลยง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับผมครับเพราะว่าไม่แข็ง ไม่แข็งมากมันเคาหนังใหญ่ก็ถน่นักเรียนเวลามาเรียนก็ต้องตอกจากตัวเล็กนี่ก่อนเริ่มจากการฝึกทักษะในการตอกให้คุ้นมือก่อนตอกลายเบนช่องไปให้เป็นก่อนไอ้ลายนี่มีกี่ลายครับในการทาหนังตัวอย่างน้อยๆก็คือมีลายที่เป็นลายปลและลายดอกลดอกครับแล้วก็เส้นขาดกันมันจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมลายเส้นปละหรือเรือมุกเรียงเรียงไปทีนะดอกทีดอกพอมุกขาดก็ตากขาดไปแต่ละลายหน้าที่แตกต่างกันยังไงฮะ คืออยู่ที่หนึ่งบางบางลายเป็นการขั้นเป็นลายเส้นเป็นลายเเส้นลือกฟอร์มขึ้นมาติดกันคือลายเส้นดอกคือรายละเอียดโอเคนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับของคนในบ้านเราคราต้องเป็นเอกลักษณ์ที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้สื่อสานะครับสื่สารกันต่อไปเดี๋ยวพี่ไปดูสินค้ารูปหนังที่เสร็จแล้วดีเลยดีเลยครับโอ้โหสวยงามมาก หนังตะลุงและหนังใหญ่ของที่นี่ก็ถือเป็นสินค้าส่งออกไปยังต่างประเทศที่สำคัญด้วยนะครับเพราะตัวหนังตะลุงมีคุณภาพสูงและคุณลุงสุชาตินั้นก็สามารถจะออกแบบตัวหนังตะลุงและหนังใหญ่ได้ตามแบบโบราณและแบบประยุกต์ได้อย่างสวยงามมากๆนั่นเองเลยครับ พาไปไปเชิดจริงๆเลยได้ไหมใช่แต่ตอนนี้ไม่สนุกมันต้องดูผ่านแสงผ่านผมจะลองดูว่าผมจะไหวหรือเปล่าโอเคครับไปครับครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ข้างหลังฉากเหมือนเดิมนครับนี่ก็เรียกว่าคนข้างหลังนะฮะใช่คนหลังจอคนหลังจอนะครับ ก็อันนี้จะมาสู่ในขั้นตอนของการเรียนในการเชิดการเชิดการเชิดรูปหนังนะครับจริงๆเรื่องการเชิดรูปหนังเนี่ยเขาบอกว่ามีการจับหนึ่งคือจับไม้ตับต้องต้องมีวิธีจับด้วยจับมีการจับไม้ตับก่อนด้วยมือมือฝาโอ้ยจับคล้ายๆจับละนาดเลยนะเนี่ยครับพอมือซ้ายก็จับไม้ไม้มือไม้มือสำหรับเชิดเนี่ยไม้มืออย่างนี้ต้องจําเป็นแม้ว่าต้องเป็นคนถนัดซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่จำเป็นแต่ว่าให้สามารถบังคับได้บังคับได้แล้วกันนะครับนี่ดูฟิล์มดูแต่ว่าพอพอเราเรารู้จักการจับแล้วเราก็สังเกตไฟครับก็บอกว่าถ้าถ้าเราเชิดหนังเมื่อไหร่มือมือเราโผล่ไปหน้าจอเนี่ยไม่ดีไม่ดีมันต้องเห็นแค่รูปหนังอย่างเดียวอานที่สองประเด้นไฟก็ต้องดูว่างอหลบตกมาอันที่สองดูว่างอมาจากข้างข้างฝาเห็นไหมอ๋อเพิ่มเริ่อเพิ่มเรื่อวมาแล้วก็ต้องผ่านผ่านแล้วก็มา มาหลบพอดีออกไปออกไปแล้วก็มาหลบไฟแล้วก็จะเริ่มใหม,มเ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเชื่อได้หรือว่าเออเเพป็นเรือแจวนะครับเรเอือแจวมาแล้วเห็นไหมแจวก็ให้เป็นธรรมชาติแจวที่สุดแจวมาแต่ถ้าไม่ผ่านการฝึกเนี่ยอาจแจวอาจจะหายหลังไปก็ได้ไป<อ>ไม่ได้ใช่ไหมว่าแจวอ๋อเออฮะเออมันมันก็ต้องดูดูเป็นมนุษย์หน่อยนะฮะดูเป็นคนหน่อยเป็นนะครับเป็นคนมาแจวตามครับแจวตามอันนี้ไม่เร้องเป็นเรือแต่ว่าเป็นเรือผู้ตามอเรืผู้ตามนีถ้าแจวเนี<า>้ย เรือจะโจมโบหัหัวต้องให้เราไดโดดหน่อยนิดนต้องให้ได้บาลานซ์ด้วยนะต้องดูดูเพราะนั้นเราต้องแรงคือแรงบลื่นแรงทำก็ลองหลบเจ้ามาลงไปลงไปปุ๊บนี่แล้วอย่างนี้ครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็สามารถมาเชิดกันได้แบบนี้เลยหรือเปล่าคือที่นี่พอทําเป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยตั้งใจที่จะสอนคนแล้วเพราะฉะนั้นใครสนใจมาเลยสอนได้ทุกคนสอนให้เชิดหนังเป็นเล่นหนังได้ตองหนังได้มาเลยครับอาจารย์แล้วถามจริงแล้วมันได้อะไรครับ จริงแล้วการการสอนคนเนี่ยเนื่องจากพ่อไปเฝ้าพ,พ,พออระเจ้าอยู่หัวครับพระเจ้าหัวสัง่งรับสั่งว่าขอบใจรักษาของก่อไว้ให้อย่าวงวิชาช่วยสอนด้วยถ่ายทอดอพ่อก็เลยบอกว่าต้องทําตามพระเจ้าอยู่ว่าหนังตะลุงจะยั่งยืนไดอออ้อย่างยังจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนต้องมีคนถ่ายทอดต้องมีคนสอน,ต,อน,สอนต้องมีคนมารับไปเพราะฉะนั้นเลยตั้งกฎปฏิทานในใจว่าใครมาสอนหมด มีค่าลงทะเบียนนิดเดียวคือดอกไม้ทูกเทียนกับมาร์ฟูแค่นี้แค่นั้นเองครับโอ้เดี่ผมก็เลยถามแล้วมันได้อะไรกับความภาคภูมิใจมอดกทางว่าทำหนังตะลุงมีคนรับช่วงมีคนรู้จักนี่คือความภาคภูมิใจของเราัโอ้สุดยอดมากๆลครับมาทําไมอะลุงมาที่เมืองนครมาทําไมอะลุงผมมาถ่ายรายการทีวีครับจะอาจารย์อรายการทีวีรายการอะไรลูกรายการเที่ยวใจใหม่ไปกับฟิล์มครับอาจารยเที่ยว หัวใจใหม่ไปกับฟิล์มรายการนี้มันดีนะอาตะมาดูแล้วมันส่งเสริมให้คนรู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้นเนี่ยใช่แล้วครับพอาจารย์นี่นอกจากมีสิ่งงามๆในเมืองไทยแล้วพิธีกรหล่อๆก็ดีเหมือนกันนะลูกนะสาวๆได้ดูคนเติมเลยลูกถูกต้องนะครับพอาจารย์ ส่วนเรื่องที่ใช้เล่นหนังตลุงนั้นก็จะมีหลากหลายเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งการดําเนินในแต่ละเรื่องนั้นก็จะมีมุกตลกที่แตกต่างกันออกไปส่วนจะแสดงเรื่องอะไรนั้นก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษอยู่นั่นเองแหละครับโอ้โหครับสนุกมากเลยครับอาจารย์เป็นไงบ้างมันครับมันมากเลยผมว่ามันมีเสน่ห์ครับมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า มันขยับได้ครับขยับได้มีแสงมีเสียงใช่ครับแล้วก็สามารถแบบว่าพากได้ตามยุคตามสมัยครับวันนี้พี่ขอบคุณอาจารย์วาทีมากมากนะครับอาจารย์วาทีมีอะไรจะฝากกับแฟนๆรายการบ้างไหมครับจริงๆแล้วต้องขอบคุณฟีร์มาครับไม่มีในหนังคนไหนหล่อเท่าวันนี้แล้วนะครับครับและก็ที่สําคัญคือถ้ามาเมืองนครนะครับพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงหนังสุชาติทรัพย์ศิลป์ตั้งอยู่ที่มั่นเลขที่6ถนนรีธรรมโศกซอยส อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชถ้าท่านมาถึงวัดประมาทาศนะครับมาถึงวัดประมาทศัก1กิโลห่างจากวัดประมาทาศก็มาได้แล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็มาเรียนรู้มาตอกหนังมาฝึกเล่นหนังร สอนฟรีหมดโอ้ครับเพราะว่านี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศของเรานะครับผมก็เมืองไทยครับเที่ยวยังไงก็สนุกนะครับแล้วก็เที่ยวแล้วก็ได้รับความรู้อีกด้วยนะครับแต่ที่สำคัญต้องเที่ยวหัวใจใหม่นะครับแล้วก็่ว้กันรักไว้นะครับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์วาทีมากๆเลยนะครับที่มอบความรู้ให้กับฟิล์มแล้วก็ท่านผู้ชมในรายการของเรานะครับและที่สําคัญที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะครับ ทิพิพธภัณฑ์หนังตะลุงอาจารย์สุชาติทรัพย์ศิลปินแห่งชาติครับวันนี้รายการเที่ยวใจใหม่แกับลิลมก็หมดเวลาลงแล้วนะครับทริปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมทุกทคนไปเที่ยวใจใหม่ที่ไหนคอยติดตามนะครับแล้วเจอกันครับคำถามประจำสัปดาห์เครื่องดนตรีหนังตะลุงมีทั้งหมดกี่ชิ้น F 1 4ชิ้น F 2 5ชิ้น เลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วพิมพ์ F 1หรือ F 2ส่ง SMS มาที่4747888ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่9เมษายนนี้แล้วมาร่วมลุ้นคำตอบได้ในสัปดาห์หน้าที่นี่เลยนะครับผู้โชคดีก็จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการจำนวน10รางวัลรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ ทางทีมงานจะติดต่อกลับเพื่อแจ้งรายละเอียดในการรับของรางวาัลให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับและอย่าลืมติดตามความสนุกเพิ่มเติมที่ทาง Facebook และ Instagram ตอนนี้นะครับฟินพาคุณผู้ชมทุกทคนมาอยู่ที่จังหวัดอุบลครับเราจะมาเที่ยวกันในเชิงอนุรักษ์ที่นะครับชมลมอนุรักษ์ม้าพันธุ์พื้นบ้านนะครับ